อย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะ <laughs> ไอ้เบื่อจังเลยนะพี่เฟิร์นหนูเบื่อ
ไอ้อ้วง
อุ๋งเบื่ออุ๋งไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีอุ๋งเบื่ออุ๋งเบื่ออุ๋งเบื่อ
อุ้ยเบื่อได้ไงวะ อุ้งมานั่งใกล้ๆพี่กูกล้าดิ
อุ๋งเบื่อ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 เบื่อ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 
พอแล้วจะเบื่ออะไรนักหนาเลย ฮะ
นี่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 โอ้โหพ่อก็เนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนี่ให้กดลิงก์ตรงนี้แล้วก็กดเชื่อกดนี่กดนี่กดนี่เข้าใจไหมกดนี่เข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหม
โอเคโอเคกดอยู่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 กดแล้วกดแล้ว
งานเสร็จแล้ววู้ฮู้
โอเคเรียบร้อยวันนี้จะไปไหนดีนะวันนี้จะทำอะไรเนี่ย
อุ๋ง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 
เลิกงานแล้วอะ ทำงานเสร็จแล้ว
อุ๋งเบื่อใช่ไหม
เอออุ้งเบื่ออุ้งเบื่อ โคตรเบื่อเลยเนี่ยโอ้ยนายเอ้ยกูกะไอ้ก้า
งั้นฉันหาอะไรทำดีกว่านะเดี๋ยวขอกด
ก้ามานี่ดิ
Google ก่อนว่ามีอะไรทำบ้าง
ได้เลยนายได้เลยครับนาย
ปาร์ตี้อะโอ้โหคืออยากไปปาร์ตี้มากเลยอะพ่อ
อุ้ยอายุถึงหรือยังจะไปยังไง
หนูอายุถึง15แล้ว
15แล้วเหรอเนี่ยโอ้ เอาไปไปไปจะไปไหนแล้วมันมาจัดที่บ้านเราหรือว่าไปไหน
พ่อแต่ว่าบ้านเราแคบขนาดนี้เราจะจัดยังไงนะ
ข้างหน้าบ้านไง
จะจัดยังไงดีนะ
หน้าบ้านต้องเตรียมของอีกเนาะ
อ๋อ รู้แล้ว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 หนูรู้แล้ว
งั้นไปที่นั่นเลยไหม ว่า
ออมสินที่หนูเก็บไว้นี่ไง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 ออมสินเอาล่ะพ่อพร้อมแล้วไปซื้อกัน
อ๋อโอเคโอเค ไป
ซื้อเลย
ซื้ออะไรอ่ะ
ไปพ่อไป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 
ไป
ไปเร็วคูก้า
ไม่ต้องเอาไปได้ไหมกูก้ากับอุ๋งอุ๋งอยู่นี่
เออไปไปไป
เพราะเอาของมาเยอะอะของมันเยอะอะ
งั้นหนูเก็บใส่ในกระเป๋าก่อนละกัน
เออไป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 ดูดิเฝ้าบ้านนะอุ๋งไอ้ก้า
ไปไปไป ไปกันดีกว่าพ่อ จุ๊ม
โอ้อย่าวิ่งดิเดินดิ อ๋อแต่เดินเมื่อไหร่มันจะถึงมันว่านะ ใช่ไหม เดินแล้วเมื่อไหร่จะถึงใช่ไหมเดินตึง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 วุดวุด
ไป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 
วุด
ขึ้นรถ
ใครขับ
หนูขับ
อ่ะโอเคไปน้องเฟิร์นครับ
ลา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 
เปิดเพลงฟังเปิดเพลงฟังอย่าร้องอย่าร้องหนวกหู
ลา ลาลา โอ้ยเกือบแล้ว
ถึงยังเนี่ย
ยังไม่ถึงเลยพ่อ
เสียงรถอ่ะเสียงรถเสียงอะไรวะเนี่ย ออกรถไปทำไมพัดตกรถเนี่ย ร้านถึงร้านยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไปโอ้ซอยนี้มาประจำเลยซอยเนี้ย
<laughs> ใช่
ซอยนี้มาประจำเลย ว้าวร้านค้า ถึงร้านค้าแล้วถึงยัง
เอ้า ปกติหนูเห็น อ๋อ นี่ไงสุ่มไข่บ้านเป็นหมู่อะพ่อ
อ้าวเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อเป็นหมู่บ้านน่ะเหรอ
นี่ ใช่เป็นหมู่บ้านอย่างนี้
อืมอืมอืม
หูพ่ออันนี้เพิ่งสร้างเสร็จอะโคตรสวยเลย
อืม
สงสัยเหมาะที่จะเอามาแดนซ์
แดนเหรอโอ้
จัง ว้าวว้าว
ไปดูดิ
เอ้ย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 
อ่ะปิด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 เพลงเพลง
โนหูใช่ไหม
เออเออไป ดึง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 เฮ้ยอย่ากระโดดดิ ที่นี่ไปไหนเนี่ยโอ้ย
โห สวยมากเลย
เฮ้ยนี่มันลงแดนนี่วะเนี่ย
ใช่ลงเด่นมา
เฮ้ยเขาทำอะไรหยับขึ้นไปเก้าอี้ดิโอ
ก ขึ้นเก้าอี้อะไรเก้าอี้อะไรใหญ่ขนาดนี้
้ เออมันเป็นตู้โชว์อะดูลำโพงดินี่เป็นเวทีปะเนี่ย
เฮ้ยอันนี้เป็นโซนแต่งตัว
อ้าวโซนมีห้องแต่งตัวด้วยเอ้ย
อุ้ยน่ารักมากเลย
เออโอเคโอเค
หนูว่านะตรงนี้น่าจะเป็นโซนแต่งตัว
เรา ต้องจัดคอนเสิร์ตใช่ไหมเนี่ย เออเออ
รู้แล้วว่ามานี่เรา
เออเออเออ
ไม่ละมา
ลองดูดิวันนี้ฝันป่ะเนี่ยไม่เหมือนเที่ยวก่อนนะติดเกาะฝันนะ
เฮ้ย
ไม่ฝันแล้วนะเนี่ยงวดนี้ไม่ฝันแล้ว
ไม่ฝันแล้วหนูตบจนแบบมือจะหักอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ โอเคโอเคถ้าฝันก็ฝันเห็นตัวเลขปะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นโอ้ไม่เห็นตัวเลขก็โอ้อะไรวะ
ไม่เห็นตัวเลขหรอก
อืม
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเราจะสุ่มดี
สุ่มอะไร
สุ่มตัวเลข
โอ้ Snow Moon สีแดง snowman สีแดงเอ้ยสีขาว
เฮ้ยพ่อลองมาเล่นดูไหม
เอาเลยครับผมมีกีตาร์ไหมเนี่ยเอากีตาร์ดิ ใส่ว่าสีบาทีมกัน ใส่ว่าสีบอมีกันและกัน
เฮ้ยพ่อหนูลืม
เฮ้ย
หนูเผลอกดวิดีโอคอล
เอามาอะไรเนี่ย
อุ๋งอุ๋ง โทรหาอุ๋งอุ๋งอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
อุ๋งอุ๋งร้องเพลงทำไมเนี่ยพ่อจะร้องเพลงแต่ก็มาขัดพ่อเนี่ยอุ๋งนะ
ใส่ว่าสีบอทีมกันโอ้ยพอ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 เอาร้องแค่นี้พอเลย ให้คนอื่นมาร้องดีกว่าไหมไม่เอาแล้วเพี้ยนไปไหนมาไหนก็ไม่รู้
อ้าวพ่อดูเสียง
เอา test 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 test
พ่อดูเสียงหนู
อ่ะ เสียงไม่อุ่นมาจากไหนวะเนี่ย อาศัยว่าสิบอทีมกัน ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใจ พอหยุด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 อุ้มพอได้แล้วอุ้มพอได้แล้วอุ้ม พอแล้วพอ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 
ไม่อยากพามันไม่ค่อยตั้งใจ
โอ้ test เสียง <laughs> แค่ test ก็รู้แล้วว่างานเลี้ยงจะเป็นยังไงโคตรสยองเลยอะงานนี้ โอ้ย โอ้ย
ถ้าสมมติอุ่งตัวเตี้ยนะ
เออ
บอกเลยว่าเขาหลอนกันแน่ๆ
เออเราโอ้ยวันนี้เรา sound check เรียบร้อย
โอเคปะ
ไปโอ้ยอย่าอุ้มดิ เอ้ยเดินเอาก็ได้
เอาไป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 
อาหารนะอาหารการกินมาเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวไปซื้อเอา
โอ้โหเอาไปซื้ออีก
เดี๋ยวตรงนี้ก็จะแบบว่าเช็คอินก่อนนะคะว่าอ๋อชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะอะไรอย่างนี้
แล้วเพื่อนอ่ะเพื่อนมากี่คน
เพื่อประมาณแบบว่า1 ล้านคนพอ
โอ้โห มาฟังใส่ว่าสิบอทีมกันเหรอ มาฟังเพลงนี้เหรอ ใส่ว่าสิบอทีมกัน
ขอเป็นเสียงพ่อนะ
ใส่ว่าสิมีกันและกัน
ขอเป็นเสียงพ่อนะไม่เสียง มันโคตรหลอนเลย
โอ้โห มาเป็นล้านนี่มาฟังเพลงนี้เหรอไม่เอา ไม่เอาละมั้ง ไปจัดสถานที่ให้เสร็จ รู้แล้วว่าตอนเย็นงานจะเป็นไง โคตรสยองอะเพลงนี้สยองมาก สยองก่อยมาก
แล้วทำไมไม่ยังไม่วางสายดึดร้องอีกใจป้าที่ป้าที่
ใส่ว่าสิบอทีมกัน โคตรสยองเพลงสยองมาก เพลงที่สยองจริงเลย
เฮ้ยงงให้พี่ร้องบ้างสิเฮ้ยบอ
กล้าจะร้องเหรอครูก้าฮะครูก้าจะร้องเพลงอะไร ใส่ว่าบ่ยิงบอย ใส่ว่าไม่ กัน สีโคตรสยองเลยสองตัวนี้ไปเอาเราอาหารมาดิอาหาร
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไป อันนี้คือโต๊ะรับรองใช่ไหมครับ
ทร
โอ
มาน้
ไหวไหมเนี่ย
ต้องบอกก่อนว่าทำไมมันแข็งขนาดนี้
อีชึก
พ่
ฮะ
อแข็งมากเลยอะ
ก็มันดูที่มันไปไม่ได้แล้ว มันบักว่ะเฮ้ยทำไม
เดินมาอย่างนี้
เฮ้ยทำไมท่าเดินกวนตีน ฮะ เฮ้ย ท่าเดินโคตรกวนตีนเลยอะ
อันนี้
ใส่สะโพกด้วยดูดิ
เดินเร็วเร็วมาก
เดินเร็วเลยเว้ย ไป จัดผัดไป
เดี๋ยวไปรับแป๊บหนึ่ง
เรามาเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็ไป
ใช่ไปกันดีกว่า
ชวนเพื่อนใช่ไหม พอเปิดเพลง พอแล้วเปิดเพลงแล้วเปิดเพลงแล้วขับไป
ไม่ต้องไปเพลงนะ
ไม่ต้องเปิดใช่ไหม
ไม่ต้องไปเพลงอยากจะอื่น
โอ้ยไม่เอาแล้วร้องเพลง คนละโลกเลย ไป
เลยเลยเลยเอาเลยโอ้ยติดติดติด
เลยทางลง
ขำอุ้งกับฟูก้ามากเลยอะ
โอ้ยครูก้าร้องทีเดียวสยุมกรีเลย ไปฟู
ใส่บอ
พอแล้วสยองแล้วไม่เอาแล้วไป ไปแล้ว
ใจบาดีบาติมกา
ไปด้วยไปชวนเพื่อนมาไปตอนเย็นยังเนี่ยฮะ
ยังไม่
ใจร้อนแล้วเนี่ย ดึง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 
ใจบาดีบาติมกา
ดึงดึงดึงเฮ้ยอย่าชนดิไปชนเขาแล้วนะ
ใจบาดีบาติมกา
เขาห้าม พอแล้วไปชวนเพื่อนมาชวนเพื่อนยังไงเนี่ยฮะโทรใช่ไหมโทรศัพท์ใช่ไหม
ไปพ่อถ้าสมมติไปเข้าห้องในอะ
อ่า
แล้วองร้องก็ปวดหูมาก
เออ ก็ไอ้คูก้านะ
อือฮึ
เออ ไปรับ ไหน ใครร้องเพลงตะกี้ฮะ ใครร้องเพลงตะกี้ดูดิ ดูหน้าดิใครร้องเพลง ไอ้อุ๋งอุ๋งนี่เองเนี่ยอุ๋งอุ๋งร้องเหรอไปถึงนู่นเลยเหรอ ฮะ
ใจบาดีบาติมกา ใจบาดีบาแววว้า
พอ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 สยองพอแล้วพอแล้ว
มันสยองตรงไหนครับผมว่าเสียงตัวเองมันไม่ค่อยสยอง
สยองดึงไง
รู้สึกฉันรู้สึกขำมาก
อ้าวไป
เพื่อนๆคะเพื่อนๆขำกันไหม
มีแต่น้องเฟิร์นละขำอยู่คนเดียว ขำไม่หยุดเลยอะครับท่านผู้ชมครับผม
ใจบาดีบาเทมกา
เออเดี๋ยว ไหนดูไปชวนเพื่อนดิ
เอาล่ะพร้อมกันหรือยังจ๊ะนักเรียน
เราก็ต้องไปชวนกันมา
มาฮัลโหลกันเพื่อนๆกันดีกว่า
กิ้ง
ฮัลโหลเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนนะทำไมแกมันเสียงงี้ล่ะใช่ไหมใช่ไหมเพื่อนใช่ไหมใช่ใช่ใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นน่ะ
กิ้ง วันนี้มีปาร์ตี้นะ
ฮะ
บอกเพื่อนดิบอกเพื่อนดิ
วันนี้มีปาร์ตี้นะจ๊ะอย่าลืมมาด้วยนะจ๊ะ
ครับ ไปฟังเพลงของอุงอุงกับกูก้า
โอ้ฉันว่านะฉันไม่อยากได้ยินเสียงเลยอ่ะ ฉันว่านะฉันเนี่ยควรที่จะเอาคุก
เฮ้ยหรือเราถ่ายทอดสดดีไหม เราถ่ายทอดสดดีกว่า
ถ่าย ทอดสดยังไงวะ
เอ้าก็ไปตรงที่เราไปจัดสถานที่ไว้ใช่ไหม แล้วก็ถ่ายทอดสดไง
อ๋อใช่ใช่ใช่ฉันว่าอย่างนั้นล่ะ
เออไม่ต้องชวนเพื่อนมาโควิดอ่ะ
ใส่บอดี้บอทีมกัน
<laughs>
นี่เธออะไรล่ะ เธอรู้ไหมว่าวันนี้ฉันอะจะแบบ ว่า คือบอกเลยนะจ๊ะว่าไปที่นั่นนะแดนกัน
กระจาย
ใช่กระจายแน่นอน กระจายจนไปลบแน่นอนถ้าได้ยินเสียงองค์นะ
สยองสยิมกึ๋ยเลยครับผม ใช่ไหม
ใช่
ยิมกึ๋ย
นี่แกฉันว่านะฉันเตรียม Facebook เลย แกเอา Facebook ตัวเองเลยนะ เพราะแกดังมาก โอเค ปังนะ เอาขอแบบชุดสวยๆสวยๆนะเอาสวยๆไปแล้วปึ้งปึ้งปึ้งเกินเลย
ไป
และขออนุญาตนะให้พ่อก่อนให้หล่อหล่อหล่อเลยนะ
ถึงเวลายัง ถึงเวลายังไป
เอาละพ่อไปกันดีกว่า พ่อแต่ง
เพื่อนไปนู่นยัง
ยัง
เอายังเหรอเอาแล้วเข้าไปตอนไหนเนี่ย
ต้องแต่งตัวก่อนไง
อ๋อโอเคแต่งตัว
ไปไปชิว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 ออกไปก่อนเลยพ่อ ไปรออยู่ตรงนี้แหละ
โอเคลองนี้ก็ได้อุ๋งอุ๋งมาดิ
ไม่ออก
ไม่ออกใช่ไหมอุ๋งก็คูก้าอยู่ข้างในนะ
เอาไปชุดไหนดีนะไปชุดไหนดีนะ เอาเป็นชุดนักเรียน
โอ
ไม่เอาอ่ะเอาเป็นชุดนี้
้ โอ้ชุดไม่ชีเลยเหรอ
โอ้โหชุดน้อยไม่เอาโอ้ชุดนี้สวยจังเลยนะเอาชุดนี้ดีกว่า
โอ้โห สีแดงเลย
แล้วก็ แฮเนี่ยเอาออกไปหูฟังเนี่ยแล้วก็เอาแบบเป็น
มงกุฎ
มงกุฎสวยมาก
มงลงครับมงลง
<laughs> มงลงมากเลย สวยไหมจ๊ะจะสวยไหมจ๊ะอึ่งจะสวยไหม
สวยนายสวยมากเลยนาย
โอ้สวยมากเลยใช่ไหม
อย่าให้วัวเห็นนะนายวัวจะไล่ขวิดเอานะครับ
โอ้ยฉันว่านะ
ชุดสีแดงเนี่ย
ฉันถ้าแกนะไปบอกว่าใจบอที่บอทีมกันน่ะอยู่ตรงนั้นใช่ไหมแกห้าม เดี๋ยวมันจะพุดแกมากกว่าฉันอีกนะ
ไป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 
ฉันขอเป็นสีก่อน
ให้ผมไปด้วยไหมนาย
เอาไปด้วย
โอเค
แต่อย่าร้องเพลงอย่าสิบอทีมกันอีกนะ
โอ้ยจะมาติ่มกันนะ
<laughs>
ไป
เอาไปกูก้าไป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 
กูก้าโอ้ยรอผมด้วยนะครับนายรอผมด้วย
ไปพ่อไปหรือยังชุดหนูสวยไหม
ป้าไปโอ้ยโคตรสวยเลยครับลูกไป
สวยไหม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 
สวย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 
อุ้ย ลืมไปหรือเปล่าอุ๋งอุ๋งลืมไปหรือเปล่าครูก้าครูก้า
มีอะไรครับนาย
ครูก้า ครูก้าไปดันพ่อทำไม
ไปดิ
ฉันว่านะเราคว
ไปสิเขาไม่ไปที่
รที่จะให้พ่อแต่งชุด
โอเคแต่งชุดก่อน
ไปพ่อไปแต่งชุด
เป็นชุดนินจา
โอ้โห
แต่งชุดนินจาไป
เอาเป็นชุดที่มันหล่อๆหน่อย
ใส่ชุดตำรวจไปเลย
ชุดเนี้ย
เนี่ย
<laughs>
กัปตันอเมริกา
โอ้โห เอาเป็นชุดนี้อ่ะ
โอเคอุ้ยโคตรหล่อครับผมชุดนี้
อุ้ยหล่อมากเลยนะ
ซูสโกะ
โคตรน่าคอยไป
เป็นชุดที่โคตรเท่ นี่ก็ได้
พ่อสังเกตรองเท้าสิ
เฮ้ย โอ้โหคนขายอาหารญี่ปุ่นนะเนี่ย
<laughs> ใช่
ชุดนี้เป็นชุดคนขายชุดเอ้ย
นี่ชุดนี้ อุ้ยหล่อมากแม่
Men in Black ไปพอละ
เหมือนเป็นกาดเลย
เออเหมือนกาด
เป็นกาด
เป็นกาดไงปะ
ไปครับ
เป็นกาดให้ลูกสาว
โอ้โห พ่อขาหนูว่านะเราควรที่จะไปรับเพื่อน
ไป
ไป ไปเร็ว
ไปเร็วไปตามกันไป
มาเร็วมา
อ้าวทำไมไม่เดินนะ
มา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 
ทำไมไม่เดินนะไป
เดี๋ยวหนูต้องไปรับเพื่อนที่ศรีราชาก่อน
เออโอเคโอเคไปไปไป
เมคอัพหนูอุตส่าห์แต่งตัวมาเนี่ย
เออโอ้ยตาแต่งตัวเนี่ย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว สวยไหมสวยไหมสวยไหม
โอ้ไปไปไป
ไปจ้า
วุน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 
เดี๋ยวเขาจอดตรงนี้แป๊บนึงขอรับรถตู้ก่อน เดี๋ยวขอไปเช่ารถตู้ประมาณ10,000 บาทก่อนแป๊บ
โอ้โหล่ะ สุดยอดนะ
เอ้าใช่เดี๋ยวไปยืมพ่อ
เอ้ย
ขอโทษทีนะคะพ่อเดนรี่อยู่ไหนคะพ่อเดนรี่อ่ะ ขอรถหน่อยค่ะพ่อเดนรี่อุ้ยเอารถนี้ไม่ละรถเมย์ไม่เอาดีกว่ามันรู้สึกมันเล็กอ่ะ
โอ้รถเมล์ที่เล็กเลยลูก
<coughs> เล็กมากเลยอ่ะเอาล่ะทุกคนอย่าลืมไปต่อ EP 2นะคะตอนนี้ก็ขอให้ต่อ EP 2แล้วกันนะคะ
โอเค
เดี๋ยวไปต่อ EP 2นะคะทุกคน
ดีมากไป
<coughs> เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปตอนนี้ประมาณ 21แล้วค่ะ
โอเค ใช่
22แล้วค่ะ22นาทีแล้วค่ะตอนนี้บ๊ายบายนะคะ
กว่าจะไปชวนเพื่อนมาอีกก็พอดีละต่อกันเนาะ
ใช่ค่ะบ๊ายบายนะคะ
ไปวันนี้บ๊ายบาย